วันที่ 28 สิงหาคม 2566 เวลา 13:30 น.ณ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ วอลเลย์บอลชาย ทีมชาติไทย เดินทางกลับมาถึงบ้าน หลังจบอันดับที่ 10 ในการแข่งขัน PPTV วอลเลย์บอลชาย ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ครั้งที่ 22 ปี 2023 ณ เมืองอูเมีย ประเทศอิหร่าน ทีมหนุ่มไทยพ่ายให้กับอินโดนีเซีย คู่ปรับร่วมอาเซียน 0-3 เซต ในรอบชิงอันดับ 9 ทำให้จบอันดับ 10 ของศึกชิงแชมป์เอเชีย แต่ยังเป็นผลงานที่ดีที่สุดในรอบสมัยหลัง โดยปี 2017 จบอัน 11 ปี 2019 จบอันดับที่ 11 และปี 2021 จบในอันดับที่ 15 พักกีวอนกุนซือชาวเกาหลีของทีมชาติไทย เผยว่าผลการแข่งขันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวังไว้ แต่ว่าพวกเราทำอย่างเต็มที่ที่สุด สำหรับการเป็นโค้ชฟอร์มการเล่นของนักกีฬา ไม่มีครั้งโค้ชที่ดีที่สุดอยู่แล้ว แต่การแข่งขันครั้งนี้ถึงแม้เราจะทำได้ไม่ 100% แต่ก็อยู่ที่ 80-90% สำหรับทีมหนุ่มไทย จะปล่อยให้นักกีฬาพักผ่อน ก่อนจะเรียกตัวกลับมาฝึกซ้อมอีกครั้งในวันที่ 1 กันยายน 2566 และยังมีโปรแกรมแข่งขันรายการสุดท้ายของฤดูกาลคือวอลเลย์บอลชายเอเชียนเกม ครั้งที่ 19 ปี 2022 ณ เมืองหางโจว ประเทศจีน วันที่ 19-26 กันยายน 2566
ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามขอบคุณครับ